ดูวาวิวา โดนเมินแชท
พี่พี่คิดดูไอ้วันโดนเบิร์นแชท
แลกกินนม
ขอบคุณ follow ครับคุณโยขอบคุณครับ
หวานใจงอนอะไร
พี่พี่ก็กินนมไม่ได้นะนมก็โดนห้ามคือ โอวัลตินนี่คือจบเลยกินไม่ได้เซ็ง โอ้ดาด มันก็ทางตรงแหละ
ทำแต้มแก้ผ้าดิ กินอะไรไม่ได้
เนี่ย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 
ไม่ต้องกิน
ไม่ต้องกิน
พี่กินได้หมด แต่นานๆทีอยากกินเยอะ ห้าสิบห้า
อืม
แล้วสรุปว่าพุ่งหลังได้ไหม
พุ่งหลังไม่น่าได้
ยายน้องก็เป็นไตเบาหวานเมื่อก่อน ชอบเนียนขอกินน้ำเต้าหู้
อ่าถ้าถ้าเป็นไม่เยอะกินได้ครับ เอ๊ะ
ใครกล้าเมินวาวิวา
ใครกล้าหมื่นน้องหวา
ไม่คุยด้วย หวานใจเขางอนกันว่ะ เดี๋ยวว่าจะไลฟ์เกมใหม่พี่
เดี๋ยวว่าจะไลฟ์เกมใหม่ คุณจะไลฟ์เกมอะไรอ่ะ โอ้ ซูเปอร์ลัคกี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับสำหรับการติดตามครับคุณซูเปอร์ลัคกี้
พี่เกมพี่
ที่เกมพี่หมื่นวาวิวาเหรอใครกันแน่ที่หมื่น คุณแอลเปล่า
อยากเล่นซิลส่งนะ เก็บตังลงคอม ห้าสิบห้า
ซิลซองเหรอ
Dying Light, Ghost of Tsushima.
ไฟกำลังจะตายผีของซูชิมะ
อ๋อ God of Tsushima โอ้โห เทียบเลยว่ะ
เล่น Dying Light หนึ่งดิพี่มี
อืม แสบเหลือเกิน
เล่นพิกโค
เล่นพิโค ได้เลยหนึ่งที่มี
หนึ่งผมไม่มีผมมีสองแล้วว่าซื้อภาคใหม่
ผมเล่นได้นะเด้งไลท์เนี่ยผมมีนะ ถ้าพี่เกมจะเล่นนะเล่นได้นะผมเล่นได้ผมมีหนึ่งอยู่ โดนสองเครื่องแล้วครับผมไหวชิบหายเลย ก็เครื่องเออ กำลังจะบอกว่าเครื่องอยู่บนหมด
ใน Steam มีเกมชื่อเดกอนมะ
เตกรไม่แน่ใจ เราทำยังไงดีเราไม่มีถุงเครื่องอะ No perk อะ
ที มี
เครื่องล่าง
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท
อ๋อไอ้ perk ลุกเองสามสิบวิแน่เลย วิ่งตามมันไปก่อนเดี๋ยวมันก็ล้ม เดี๋ยวมันก็ล้มเดี๋ยวมันก็ล้ม เดี๋ยวมันก็ล้ม แข่งจนเสร็จว่ะ
สุ่ม skill ไอ ดี นี้มีคิวครบเปล่า
อ่าไม่ครบครับ ไอดีนี้ขาดอะไรนะของกิ๊กขาด animatronic กับคาเนกิ
ขาดน้อยจังเนอะ ห้าสิบห้า
ใช่กิ๊กนี่เกือบครบ โอ้ยมึงตายสักทีเถอะ ว่าไงจ๊ะ ขอเอาคนนี้ตายก่อน ไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องก็ได้ แม่นปะ เดาล้วนๆ <coughs> กะเอา ไม่กล้าช่วยหรอกไอ้นั่นก็ตายแล้ว
แม่นเหมือนแหวว
แม่นเหมือนแหวว
หวยดอกจัน
แม่นเหมือนหวย เดาอ่ะผมได้คาดเดาว่าความเร็วขนาดนี้น่าจะตรงนู้นอะไรอย่างนั้นอ่ะ อือหือ เดี๋ยวในเครื่องบนละ ผมก็ไม่ไปไหนนะ ผมต้องเอาคนนี้ตายครับ เขาไม่ช่วยอยู่แล้วอะเพราะว่าเจ็บคู่ช่วยไม่ได้หรอก แล้วเครื่องอยู่บนนี้ผมจะไปไหนไม่ไปดิรออะไร มาวะ แล้วโดดด้วย รอไป ผมควรหาไหม ผมควรต้องหาอีกคนไหมแขวนไปเลยไหมจบจบ ขี้เกียจหาวะ แขวนไปเลยไป เอาขึ้นเว้ย
โดน report แน่ No Perk เก็บสี่
โดน report แน่ No Perk เก็บสี่จะ report อะไรอ่ะ อืม โดนอีกรอบ ไม่น่าเก็บสี่อ่ะพี่เกม ตะกี้ไม่ได้เสียงเสียงมันอยู่ข้างบนน่ะ มันน่าจะเข้าตู้มั้ง แต่ผมเปิดเพจตะกี้ไม่ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงไม่ชัดจริง ไปไหนแล้วไม่รู้ ตั้งมาแล้วกัน ขี้เกียจหาจริงแล้ว โอ้โหฮิวจนหายเจ็บด้วย ท่อส่วนใหญ่จะเกิดล่าง ก็ถ้าเขาอยู่ฝั่งนู้นก็ถือว่าโชคดีของเขาไป ไม่อยากเผยตำแหน่งให้มันรู้อะว่าเราอยู่นี่โดยการส่งอีกาไปเช็คอะ
เป็ดตี้อันเล่นยากไอแงวมันรู้มาก ห้าสิบห้า
อ๋อเหรอแงวช่ำเหรอ เออถือว่าโชคดีเข้าไปแล้วกัน พี่เกียจหา ปูบว่ะ สปินเทดเฟดมีเข็มด้วย ไอสัตว์หืม ไอสัตว์ว่ะไอสัตว์มาแล้วหนึ่ง ไอสัตว์
บอกแล้วโดนนนห้าสิบห้า
ฆาตกรมี skill หาคนที่ซ่อนดูไหมเอ่อถ้าเป็นตัวอีกาครับถ้าคนเข้าตู้เราหาไม่ได้ <coughs> แต่ถ้าอีกามันเฉี่ยวอ่ะมันจะเป็นตุ๊บๆอยู่ถ้าอยู่นอกตู้นะ อืม อยู่ๆก็โดนด่า คนไทยเหรอผมดูผมดูไม่ได้ดิไอดีกี้ผมดูไม่ได้อะ ไอแอมโตเกียว ด่าผมทำไมผมทำอะไรผิดถามหน่อยดิทำอะไรผิด
เมื่อวาน